สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมสอบ O-NET ในระดับม สาม ในเรื่องของอสมการด้วยการฝึกทำโจทย์กันนะคะ มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาทบทวนความหมายของอสมการกันก่อนนะคะ อสมการก็คือประโยคที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายที่ไม่ใช่เท่ากับนะคะ อาจจะเป็นน้อยกว่ามากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ หรือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ประโยคที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายเหล่านี้เราเรียกว่าอสมการนะคะ ทีนี้เวลาเราไปเจอโจทย์ปัญหา เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเรื่องของอสมการ เราก็จะต้องมาดูที่ภาษาในโจทย์นั้นนะคะ ถ้าไปเจอคำว่าไม่ถึง ต่ำกว่า สั้นกว่า กลุ่มนี้เวลาแปลงเป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ อ้าปากไปข้างหลัง หรือถ้าเราเจอในโจทย์เป็นคำว่าเกิน สูงกว่า ยาวกว่า มากกว่า อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่าเป็นตัวเชื่อมของประโยคนั้นนะคะ แต่ถ้าเจอคำว่าไม่เกินนะคะ ไม่เกินก็คือเป็นตัวนั้นไม่ได้ จะต้องน้อยกว่าตัวนั้นหรือเท่ากับตัวนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ คือเท่าได้แต่ห้ามเกิน ต่อไปถ้ามีคำว่าตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่ก็คือรวมตัวนั้นด้วย แล้วก็มากกว่าตัวนั้นก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ก็จะอ้าปากไปข้างหน้า มีเครื่องหมายมากกว่าผสมกับเครื่องหมายเท่ากับนะคะ และถ้าเจอคำว่าไม่รวม ยกเว้น อย่างนี้นะคะ ก็จะเชื่อมด้วยเครื่องหมายไม่เท่ากับ สัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายเท่ากับแล้วขีดค่านั่นเองนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายที่แสดงอสมการอยู่ทั้งหมด ห้า เครื่องหมายนี้นะคะ อ่า ลองไปดูซิว่าถ้าเจอโจทย์ในข้อสอบ O-NET เป็นแบบไหนบ้าง ไปเริ่มลองทำโจทย์กันค่ะ สำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่า คุณครูมาลีซื้อปากกามาจำนวนหนึ่งเพื่อแจกให้นักเรียนในห้อง หลังจากแจกไปแล้ว สิบ ด้ามนะคะ ปรากฏว่าเหลือปากกาไม่ถึง เห็นไหมคะ จะมีคำว่าไม่ถึง แสดงว่าอสมการแน่นอนเรื่องนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ด้าม ครูมาลีซื้อปากกามามากที่สุดกี่ด้ามนะคะ ตรงนี้เขาก็จะถามเราว่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นโจทย์เกี่ยวกับอสมการ อ่ะทีนี้เวลาเราอ่านข้อความเสร็จแล้วมีคำว่าไม่ถึงไม่ถึงเป็นสัญลักษณ์อะไรคะ น้อยกว่าเก่งมากเราก็มาดูความสัมพันธ์นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากรู้คือ มีปากกา นะคะ กี่ด้ามเราก็ให้สิ่งที่เขาต้องการอยากจะรู้เป็นตัวแปรนะคะคุณครูก็ให้ จำนวนปากกา นะคะเวลาเรา ทำโจทย์นะคะไม่ต้องมาเขียนซ้ำแบบคุณครูแบบนี้นะคะนักเรียนก็แค่โยงสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร x แบบนี้นะคะแต่นี่คุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจว่า x มาจากไหนนะคะ อ่าให้แทนด้วย x ด้าม แบบนี้นะคะจากนั้นก็มาเขียนความสัมพันธ์ความสัมพันธ์บอกว่า คุณครูมาลีมีปากกาอยู่ ตอนนี้เราให้เป็น x นักเรียนก็เขียนความสัมพันธ์เป็นอสมการคือ x นะคะหลังจากแจกไปแจกไป นะคะ เป็นเครื่องหมายอะไรคะ ลบนะคะแต่ถ้าแจกไป คนละเท่าๆกันก็จะเปลี่ยนจากลบเป็นอะไรคะ หารเก่งมากนะคะแต่ถ้าแจกไปเฉยๆไม่ได้มีคำกำกับว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันเราก็เป็นเครื่องหมายลบนะคะแจกไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ หลังจากแจกไปแล้วสิบด้ามเราก็ตรงนี้ก็เป็นสิบนะคะ ปรากฏว่าเหลือปากกาไม่ถึงไม่ถึงคือต้องน้อยกว่ายี่สิบสี่หนูก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายน้อยกว่ายี่สิบสี่เราก็จะได้ประโยคอสมการคือตัวนี้นะคะเราก็ทำวิธีการแก้อสมการคล้ายๆกับสมการนะคะแต่เวลาตอบเรามาดูเครื่องหมายตัวนี้เท่านั้นเองนะคะ x ลบสิบแก้อสมการก็ใช้สมบัติการเท่ากันเหมือนกันนะคะหรือจะใช้การย้ายข้าง ตัวนี้ก็ได้นะคะจากลบสิบไปทางขวาเป็นเดิมมียี่สิบสี่เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะลบสิบมาทางนี้เป็นบวกสิบนะคะดังนั้น x ก็จะน้อยกว่ายี่สิบสี่บวกสิบคือสามสิบสี่นะคะเวลาเราตอบเราตอบได้เท่าไหร่บ้าง x น้อยกว่าสามสิบสี่ตอบสามสิบสี่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะคำตอบที่เราตอบได้ก็คือ น้อยกว่าสามสิบสี่ก็มีสามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบไปเรื่อยๆนะคะน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงมีปากกาอยู่เท่าไหร่ด้ามคะ สิบเอ็ดด้ามนะคะต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเขาแจกไป นะคะแล้วสิบด้ามการจะแจกไปสิบด้ามเขาต้องมีเยอะกว่าสิบด้ามจึงจะเหลือใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบสุดท้ายก็จะตอบได้แค่สิบเอ็ดนะคะแต่คำตอบนี้เขาต้องการค่าที่มากที่สุดที่ตอบได้ ดังนั้นเลขไหนมากที่สุดคะ สามสิบสาม เก่งมาก คำตอบของเราก็เลยตอบเป็น สามสิบสาม ด้ามแบบนี้นะคะ โดยดูจาก เครื่องหมายตัวนี้ว่าค่าที่เราต้องการนั้นต้องเป็นเครื่องหมายแบบไหนนะคะ ถ้าน้อยกว่าก็ต้องต่ำกว่าเลขทางขวา แต่ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเพิ่มเข้ามา ตัวนี้ก็จะตอบ สามสิบสี่ ได้ด้วยนะคะ ต่อไปไปดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองโจทย์ยาวนะคะ เหมือนจะยากแต่ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ข้อไหนโจทย์ยาวๆมักจะเป็นข้อที่ง่าย แต่นักเรียนมักจะไม่ทำเพราะ เห็นโจทย์ยาวน่าจะยากนะคะ ดังนั้นถ้าเจอข้อสอบยาวๆ คิดไว้ก่อนเลยว่าน่าจะง่ายลองอ่านดูก่อนนะคะ ข้อสองบอกว่าเด็กชายกันต้องการซื้อของชิ้นหนึ่งจึงนำเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในกระปุกออมสินออกมานับ พบว่าเงินที่มีอยู่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ แสดงว่าคูณกับตัวแปรแล้ว ไม่มีค่าเปลี่ยนไปนะคะ และจำนวนเงินที่มีอยู่นี้ยังไม่พอที่จะซื้อของชิ้นนี้ เขาจึงไปถอนเงินจากธนาคารมาอีก ถอนมาอีก แสดงว่าเป็นการ บวก อ่ะ ตีความในโจทย์ไว้ก่อน ถ้าเดิม การมีเงินในธนาคารเจ็ดเท่าของจำนวนเงินในกระปุกออมสิน และหลังจากถอนแล้ว เงินที่การนำไปซื้อมีค่ามากกว่า เห็นไหมคะ มีเครื่องหมาย มีคำว่ามากกว่า เข้ามาแสดงว่าเป็นเรื่องของอสมการแน่นอนนะคะ เงินที่เหลือในธนาคาร โจทย์จึงอยากรู้ว่าจำนวนเงินในกระปุกออมสินจะมีค่ามากที่สุด เป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็มาเขียนความสัมพันธ์ก่อน มองหาสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วนใหญ่สิ่งที่โจทย์ถามก็จะอยู่ปลายๆของโจทย์นะคะ ตัวนี้บอกว่าจำนวนเงินในกระปุกออมสิน มากที่สุดเป็นเท่าไหร่ ให้ตัวนี้เป็น x นะคะ เวลาไปเจอโจทย์ไม่ต้องไปเสียเวลาเขียนอธิบายนะคะ ย่อการคิดของเราให้สั้นที่สุดนะคะ เพราะว่าแต่ละข้อจะใช้เวลาไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นนะคะ พอเราได้แล้วว่าในกระปุกมี x บาท เราก็ไปเขียนความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่า จำนวนเงินในกระปุกมี x บาทนะ แต่ไม่พอซื้อของต้องไปเอาเงินจากธนาคารมาอีก สามร้อย นักเรียนก็เขียน บวกด้วย สามร้อย ต่อนะคะ พอบวกเสร็จแล้วเนี่ย เงินในธนาคารของเขาเนี่ยเดิมเขามีอยู่ เจ็ด เท่าของเงินในกระปุก กระปุกมี x บาท อันนี้ก็จะเป็น เจ็ด x นะคะ เจ็ด เท่าของ x นะคะ ตัวเลขคูณกับตัวแปรสามารถเขียนชนกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วในธนาคารของเขาเมื่อเขาถอนมาสามร้อยในธนาคารของเขาก็จะต้องลดลงไปสามร้อยนักเรียนก็ใส่ลบฝั่งนี้ ความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้เขาบอกว่า หลังจากถอนเงินแล้วเงินที่ไปซื้อของมากกว่านักเรียนก็มาเชื่อมเครื่องหมายเป็นเครื่องหมาย มากกว่าเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ของอสมการเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็แก้ อสมการเพื่อหาคำตอบนะคะ ทีนี้มี x อยู่สองฝั่งจัด x ให้อยู่ฝั่งเดียวด้วยการย้าย x ไปหากันย้ายจากน้อยไปมาก นะคะหนูจะเหลือเป็นค่าบวกจะง่ายต่อการคำนวณสำหรับนักเรียนที่ไม่ถนัดเวลาที่เจอตัวแปรข้างหน้าเป็นลบนะคะดังนั้นครูแนะนำให้ย้าย x ฝั่งนี้มาทางนี้นะคะแล้วก็ย้ายสามร้อยฝั่งนี้ให้มาอยู่กลุ่มของตัวเลขนะคะขวามี เจ็ดเอ็กซ์ ย้าย x ที่เป็นบวกมามาทางขวาเป็นลบ x เก่งมากค่ะซ้ายมีสามร้อยเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ย้ายสามร้อยนี้ที่เป็นลบมาด้วยเครื่องหมายตรงข้ามคือเครื่องหมาย บวกนะคะก็จะได้ประโยคใหม่คือ สามร้อยบวกสามร้อยเป็นหกร้อยนะคะมากกว่า เจ็ดเอ็กซ์ ลบ x เหลือ หกเอ็กซ์ นะคะบางคนบอกว่า ตัวแปรอยู่ข้างหลังงงจังเลยค่ะคุณครูจะใช้วิธีการเอาลบคูณเข้าแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายหรือจะใช้วิธีการเขียนกลับเลยโดยอ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ หกร้อยมากกว่า หกเอ็กซ์ อ่านได้อีกทางหนึ่งจากข้างหลังมาข้างหน้าก็คือ หกเอ็กซ์ น้อยกว่าหกร้อยนั่นเองนะคะนักเรียนสามารถเขียนกลับแบบนี้ก็ได้แต่เครื่องหมายจะต้อง ความสัมพันธ์เดิมนะคะ หกเอ็กซ์ เคยน้อยกว่าก็เขียนน้อยกว่าหกร้อยแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ หกเอ็กซ์ น้อยกว่าหกร้อยหนูก็แก้สมการโดยย้าย x ไปเท่านั้นเอง อันนี้ หก คูณกับ x อยู่ย้ายไปทางขวาเดิมมีหกร้อยก็หารด้วยหกนะคะเครื่องหมายส่วนคือเครื่องหมายหารจากนั้นก็ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ อ่าหก หนึ่งเป็นหก หก หนึ่งเป็นหก หก ศูนย์เป็นศูนย์ หก ศูนย์เป็นศูนย์ผลหารเป็น หนึ่งร้อยนะคะ คำตอบของเราจะตอบได้เท่าไหร่บ้างนะคะ x น้อยกว่าหนึ่งร้อยแสดงว่าเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมคะ ไม่ได้คำตอบ x ของเรานะคะอาจจะเป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบห้านะคะ ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้โจทย์ต้องการหาจำนวนเงินที่มากที่สุด มากที่สุดของเขาจะต้องเป็นเท่าไหร่คะ เป็น เลขที่อยู่สูงที่สุดของข้อนี้ที่ตอบได้คือเลข เก้าสิบเก้านะคะช้อยที่เลือกคือข้อ สามนะคะ ต่อไปไปเจออสมการที่เป็นประโยคสัญลักษณ์กันบ้างนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของอสมการสองข้อที่ผ่านมามีตัวเชื่อมแค่ฝั่งเดียวนะคะ ข้อนี้ยากขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นข้อสอบที่เขียนตอบด้วยนะคะ ไม่มีช้อย วิธีการก็คือถ้าหนูย้ายตัวฐานของตัวอสมการนี้ไปให้ย้ายไปทั้งข้างหลังและข้างหน้าแค่นั้นเองวิธีการของการแก้อสมการที่เป็นแซนด์วิชแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ มี n อยู่ตรงกลางคือ n ส่วนสามสิบหกนะคะ มา ตัวนี้ n ตัวนี้มากกว่า สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ แต่น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด ส่วน เจ็ดสิบสอง นะคะ ต้องการอยากรู้ค่า n เราต้องกำจัด สามสิบหก ไปใช่ไหมคะ เมื่อกำจัด สามสิบหก ทำไงเอ่ย สามสิบหก ทำอะไรอยู่กับ n อยู่คะ เครื่องหมายส่วนคือเครื่องหมายหาร ดังนั้นตัวนี้จะต้องย้ายไปคูณฝั่งนี้ และก็ย้ายไปคูณฝั่งนี้ด้วยนะคะ หนูก็จะต้องคูณด้วย สามสิบหก ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะคูณด้วย สามสิบหก นะคะ พอคูณอะไรที่ตัดทอนกันได้ตัดทอนก่อนนะคะ หรือใครจะใส่ส่วนหนึ่งไปด้วยก็ได้นะคะ สามสิบหก เฉยๆก็มีมีค่าเท่ากับ สามสิบหก ส่วนหนึ่งนั่นเอง เพื่อให้โยงเข้าสู่การคูณเศษส่วนได้นะคะ พอมาดู ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก มีตัวร่วมคืออะไรคะ สิบสอง เก่งมากค่ะ สิบสอง อะไรได้ ยี่สิบสี่ สิบสอง สอง สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก อ่ะ เรียบร้อยฝั่งซ้าย ต่อไปฝั่งขวาสามสิบหก กับ เจ็ดสิบสอง มีอะไรเป็นตัวร่วมคะ สามสิบหก เก่งมาก สามสิบหก หนึ่ง เป็น สามสิบหก สามสิบหก สอง เป็น เจ็ดสิบสอง แต่ถ้าหนูท่องสูตรคูณเลขเหล่านี้ไม่ได้ หนูก็ค่อยๆตัดไปหลายๆชั้นก็ได้นะคะ เริ่มจากเอาสอง เอาสาม ตัดไปเรื่อยๆ ทีนี้ค่าที่ได้จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ข้างซ้ายก็จะเป็น สิบห้า คูณ สาม ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า เก่งมาก ตัวส่วน สอง คูณกับ หนึ่ง ที่เป็นตัวส่วนของ สามสิบหก ก็ได้ สอง เหมือนเดิม น้อยกว่า n น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ สี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย สอง นะคะ ทีนี้เวลาเราเขียนตอบโจทย์ของเรานะคะ เขาบอกว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ แล้ว n จะมีค่าเท่าไหร่ เราได้เศษส่วนมาเป็นตัวนี้แล้ว วิธีการทำให้เป็นจำนวนค่าจริงของเขาก็เครื่องหมายส่วนคือเครื่องหมายหารจำไว้เสมอ อ่ะดังนั้น สี่สิบห้า หาร สอง เป็นเท่าไหร่คะ นักเรียนก็เอา สี่สิบห้า ตั้งหารด้วย สอง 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 เป็น สี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง ห้า ลงมา สอง อะไรได้ ห้า สอง สอง เป็น สี่ ลบกันเหลือ หนึ่ง หมดตัวหารแล้วใส่จุดที่ตัวตั้ง ใส่จุดที่ผลลัพธ์แล้วเติมศูนย์กี่ตัวก็ได้นะคะ แล้วหนูก็ดึงศูนย์ตัวแรกลงมาหลังผลหาร สอง อะไรได้ สิบ สอง ห้า เป็น สิบ หารลงตัวแล้วไม่จำเป็นต้องหารต่อนะคะ ดังนั้น สี่สิบห้า ส่วน สอง มีค่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้า ต่อไป แล้วทางขวาล่ะคะ สี่สิบเจ็ด ส่วน สอง จะเป็นเท่าไหร่ หนูก็มาตั้งหารเหมือนเดิม สี่สิบเจ็ด หารด้วย สอง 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 เป็น สี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ ดึง เจ็ด ลงมา สอง สาม เป็น หก ลบกันเหลือ หนึ่ง หมดตัวดึงแล้วใส่จุด แล้วก็เติม ศูนย์ แล้วก็ดึงลงมาหลังผลลบ สอง อะไรได้ สิบ สอง ห้า เป็น สิบ นะคะ ลบกันได้ ศูนย์ จบการหารคำตอบอยู่ที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ ตัวนี้ n ของเราต้องมากกว่า ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ แสดงว่า n ที่ตอบได้ตัวนี้ ยี่สิบสอง แล้วก็ต้องน้อยกว่า ยี่สิบสามจุดห้า แสดงว่าจำนวนจริงที่อยู่ระหว่าง ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ตัวนี้ ยี่สิบสองจุดห้า ถ้าหนูขีดเส้นของจำนวนเต็ม มี ยี่สิบสอง มี ยี่สิบสาม แล้วก็มี ยี่สิบสี่ เป็นเลขที่อยู่ในเกณฑ์เหล่านี้ ยี่สิบสองจุดห้า คือครึ่งหนึ่ง ยี่สิบสามจุดห้า คือครึ่งหนึ่งระหว่าง ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ เลขจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง ยี่สิบสองจุดห้า และ ยี่สิบสามจุดห้า คือเลขอะไรคะ ยี่สิบสาม เก่งมากค่ะ และเวลาเขียนตอบจะเขียนตอบยังไงคะ ถ้าตัวเลือกของเขานะคะ มีให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มข้างหน้ามีสามหลัก แล้วก็มีจุด แล้วข้างหลังเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นักเรียนจะเขียนคำตอบข้อนี้ว่ายังไงเอ่ย อ่า ต้องเขียนสองอยู่ในหลักสิบและสามอยู่ในหลักหน่วย หลักอื่นไม่มีใส่ศูนย์ลงไปนะคะ แล้วหนูก็ต้องไปฝนข้างล่างให้ตรงกับเลขเหล่านั้น อันนี้ก็ไปฝนที่สอง อันนี้ก็ไปฝนที่สาม ตัวนี้ก็ฝนที่ศูนย์ ตัวนี้ก็ฝนที่ศูนย์ให้เต็มนะคะ วิธีการเขียนตอบเวลาทำข้อสอบนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากวิธีการทำโจทย์เกี่ยวกับอสมการไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆ แล้วหนูก็จะเริ่มค่อยๆที่จะทำคล่องแล้วก็ทำเป็นนะคะ แล้วก็จะสามารถทำข้อสอบ O-NET ให้ได้คะแนนสูงๆได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ